ยิงเอามุดขนเาแล้วมหน่งยิงงลงไปนั่งลงไปโนออยิงอีจะกงไกลปล่อยไปแล้วครับปล่อยไปแล้วเอาปวน้ทำหมกได้ยเจ้าเอากเลยเออกแนกเาอาเลยกระุนน่ะแกยังไปงเลยแกสนส่วนมาจูด้วยเช็คส่วนมาจูด้วยสลักด้วยสลัก

จบแล้วกมาากล้องไก็กล้องไดีจบครับกล้องไกจบแบงแบงไอเคลียนีด้วยแบเคลียร์ลำกล้องด้วยเคลียร์กล้องด้วยเปิดเปิดับเปับในกรสอบเอาน้มันเหัวเนือไปเไปเ